เพื่อนๆ เราจะมาป้ายยาร้านอาหารอินเดียกัน แต่บอกกันเลยว่าเราจำชื่อร้านไม่ได้ รู้แต่ว่ามันอยู่หลังอินเดียนเอ็มโพเรียม และบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยมาจากอินเดียแท้ คนเสิร์ฟก็ยังเป็นคนอินเดีย เมนูอาหารก็เป็นคนอินเดีย แล้วน่ากินมาก เราอะไปทุกทีนะ เราก็ไปกินทุกทีเลย แล้วอยากบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครยังไม่เคยกินใจหรือชาอินเดีย ร้านนี้สุดเด็ด เข้มข้นด้วยขิง มาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไร นี่ค่ะบรรยากาศของร้าน เขาไม่ได้ขายอาหารอย่างเดียวนะ ของอินเดียเขาก็มีขายด้วย แล้วที่อยากจะโชว์มากๆ นี่นี่ด้านหน้าร้านนะคะ นี่ที่อยากจะโชว์มากๆเลย ก็คือขนมของร้านนี้ ขนมของร้านเนี้ยไม่หวานมาก สีสันสดใส ซื้อมาทีไรนะเราอ่ะมาซื้อไปกล่องสองกล่อง ไปไหว้เทพบ้าง ไปแบ่งเพื่อนบ้าง ไปกินบ้าง อร่อยมาก ขึ้นชื่อว่าขนมอินเดียนะคะ ก็ต้องทำมาจากมะพร้าว จากเนย จากถั่ว ที่เนี่ยร้านเนี้ยรสกลมกล่อม สีสันสดใส น่ากิน ไปลองสักครั้งนะ เราจะติดใจ ทีนี้มาดูอาหารอินเดียกันบ้างนะคะ เมนูที่เราสั่งวันนี้เนี่ย บอกตรงๆว่าเราจำชื่ออาหารไม่ได้แหละ แต่พ่อหนุ่มเสื้อแดงคนนี้เขาแนะนำมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกาลิดนานค่ะ มาดูวิธีกิน เราคนไทยนะ แต่เราก็แอบกินแบบคนอินเดียด้วยการใช้มือค่ะ นานร้อนๆเลย นั่นแหละ แล้วเราก็จิ้มเอา นี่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 หมุนปั่น เห็นไหมว่าเนื้อมันเข้มข้นขนาดไหน ไปอินเดียแท้ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้กินแบบนี้เลยนะ จะบอกให้ นี่แหละ อันนี้เขาเรียกว่า mix biryani นะคะ หรือว่าข้าวผัด อร่อยมาก ขอบอก เป็นข้าวผัดมังสวิรัติค่ะ แต่อันนี้บอกเลยว่าไม่แนะนำ อินเดียเขาเรียกว่าสลัดอินเดียค่ะ ถ้าไปอินเดียจริงนะ ผักมันจะสดมาก แต่ที่เนี่ยผักไม่ค่อยสดเท่าไหร่ อันนี้อีกตัวหนึ่งเป็น butter naan ดูดูดู นี่จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป อันนี้เป็นแกงถั่วนะคะ รสชาติเข้มข้น ออกเผ็ดนิดนึง กลิ่นหอมเครื่องเทศ ดูสิว่ามันเข้มข้นขนาดไหนเพื่อนๆ เห็นกินแล้วก็อยากไปกินบ้างใช่ไหมล่ะ ปึ๊บ หยุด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 ก่อน หยุดก่อน ถ่ายก่อน ถั่วค่ะ อ้ำ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกคำ ขอบอกเลยว่าเราไม่รู้ว่าเมนูนี้ชื่ออะไร แต่เพื่อนๆช่วยหาคำตอบให้เราหน่อยได้ไหมอะแคปรูปนี้แล้วก็เดินไปหาเขาที่ร้าน แล้วก็บอกเขาว่าอยากกินอันนี้ มีคนแนะนำมาว่าอร่อย สองเมนูนี้นะ เรา recommend เลยว่าอร่อยจริงๆ เรากลับไปเราก็จะไปกินอีกเหมือนกัน แคปรูปไปแล้วก็ไปถามแล้วนะ แล้วก็บอกเขาว่าอยากกิน และเมนูสุดท้ายนั่นก็คือ Mix Biryani ค่ะ อร่อยทุกเมนู ปานิปุริเขาก็อร่อยนะ ซามโมซ่าก็ดี ไปทานกันได้ ไปกันเลย อย่ารอ ไปค่ะ